ค่ะ ดิฉันเจ๊เอ๋เผือกหอมนะคะ วันนี้ ก็จะไปขุดเผือกที่ กำแพงแสนอีกนะคะ เมื่อวานขุดไม่เสร็จ
ขุดในดงกระชายนะ กดเงินไปจ่าย
จ่ายค่าเผือกค่ะ วันนี้เงินคนงานค่าแรงออก ค่าแรงออกต้องกดเยอะๆหน่อย เอาไปจ่ายค่าเผือก ค่าเผือกน่าจะแสนกว่าบาท
ว้าว
เฮียทมให้มาเจบีให้มา ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะคะ ขวามือนี้เป็นศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น ที่ทำการศาลจังหวัด ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เราจะไปขุดเผือกที่กำแพงแสน แปลงเมื่อวานนี้ มันยังไม่เสร็จวันนี้ก็เลยไปขุดต่อ ข้างหน้าก็เป็น ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เฮ้ยนี่มีตลาดนัดนี่ลูก
เช้านี้มีตลาด
นี่ไง ตลาดนัด
วงเวียน
วงเวียน วงเวียนนี่อ้าววันนี้ศาลากลางไม่เปิดไฟไหม วันนี้ศาลากลางไม่เปิดไฟ ตลาดนัด กินอะไรดีลูก
วันนี้กินอะไรดี
เอากุ้ยช่ายปั้นดีกว่าเนาะ นี่เอากุ้ยช่ายปั้น จะกินอะไรกินข้าวคลุกกะปิไหม
กินอะไรดีอะ
นี่มันอะไรไข่ ข้าวผัดกะเพรา
ไข่ดาว
เอานี่มากินง่ายๆเนาะ อ่ะ เป็นห้าเนาะ วันนี้แวะซื้อกับข้าวร้านเมื่อวานนี้นะคะ อ๋อซื้อของ ข้างในมีซุปเปอร์ด้วยนะคะ ค่ะ
เขาเฮ็ดแล้ว หน้าอ้วนหน้าเขา
โอ้ยเทียบ เทียบกับบ้านแค่แม่เนาะ แต่ไม่ชอบของตัวเองลูกใครกับไทยเนาะ
แมน
ตอนนี้ก็เวลา 6:27 นาทีนะคะ ตอนนี้ถึงหนองเสือนะคะ ก็จะไปขุด แบบเมื่อวานนี่แหละ เราก็ขับไปเรื่อยๆก่อน มาถึงร้านเมื่อวานนี้นะคะ กำลังเติมน้ำอยู่ ซื้อน้ำแข็งหน่อยนะคะ ซื้อน้ำแข็ง6 มือ ซื้ออะไรจ๊ะ
ขนมค่ะ
ซื้อนมนะคะ
มาจากไหนคะ
ด้านมะขามเตี้ยค่ะ
แล้วเจ๊มาทำอะไรคะเนี่ย
ขุดเผือกค่ะ
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวที่บ้านมี10 ไร่เดี๋ยวจะติดต่อไปขุด
ได้เลยค่ะ ไอ้รถคันนั้นไปถึงไร่แล้ว <laughs> มาถึงแล้วนะคะ แปลงเผือก แปลงเมื่อวานนี้
ตอนนี้มาถึงหนองเผือกแล้วนะคะ
<laughs>
คือแบบว่าลูกน้องก็ขี้เกียจ
มาแล้ว
ก็ เนี่ย ใกล้แล้ว น่าจะอีกสักพักหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอ่ะ ค่ะ <laughs> อีกสักพักหนึ่งเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ
โอ้โห มีลำโพงอยู่ในนี้ด้วย
มีธุระ
ลำโพง
แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด
ดีจังเลยมีเพลงฟัง
แลกลิ้นมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังวันใดบ่เห็นหน้า
เผือก
ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญ หากพี่นั้นโทรมา
สู้ๆสมเด็จ30
ผมสู้อยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะสู้ได้แค่ไหน
ทำเพื่อกิน
สู้
<laughs> น่ารักอ่ะ
สู้อยู่แล้ว ไม่ได้เปลือกเขา
ไม่ยอมให้ไปแล้วที
ไม่ยอมให้ไปสักที ไอ้ฝ่ายนู้นก็มองมามองมามันทำอะไรอยู่ตรงนั้น ตอนตะเกียได้ยินประกบไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเขาบอก ก็ตัดสินใจบอกเห็นแล้วเจอแล้วกันกลับ
เหนื่อยมาไกล
ครับต้น2.5 กิโล
ไม่ใช่พี่มอสพี่เบน มาแล้ว
น่าจะสัก2 ตัน หาหมก ใครจะกินข้าวก็กินเนอะเดี๋ยวได้กองเผือก กินข้าวเด้อเดี๋ยวกองเผือกกัน จะได้ย้ายไปอีกแปลงหนึ่ง ทำงานทั้งวันได้1,500เดินไปเดินมาได้5,000
ทำงานทั้งวัน500นั่งกดกิโลได้8,000
<laughs>
แจ้งพยาบาลอยู่เดี๋ยวนี้
แจ้งว่าอะไร
เจ้าว่าได้ปรึกษาผมเลย ผมว่าที่ผมไหนได้
เออ
เดี๋ยวผู้สาวเก่าผมเห็น
ละ <laughs> เดี๋ยวไอเอมันก็รู้หรอกกลัวผู้สาวเห็น กองดีๆนะดูตัวหนังสือด้วย
หนึ่ง
บอลไปแล้ว
สอง
เร็วบ๊ายบาย
สาม สี่
นิ่มนิ่ม
ห้า หก
นี่เรื่องผ่านหมอแล้วผ่านข้างบน
เจ็ด
เล็กนะครับ
แปด 9
มันยิ้มผมมันยิ้มผมโอ้ยมึงเห็นหน้าไปบ่
91 92
มึงก็เห็นหน้ากันเลยเขาทีเนี้ย
93
มันยิ้มผมบ่นะ
94
โอ้ยจะมาถ่ายรูปกูได้มาผู้สาวเจ้าของไหม
95 96
มึงยิ่งไห้มึงเอาไปใส่ยิ่งไห้
97
เรียน
98
ว่า มันมีแนวมัดใจตัวผู้หญิงเขาชอบ
99
ถ้ายังไงก็ช่วยติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ